สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ วันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ดูจากหน้า ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารไทยกินกันนะคะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนของน้านะคะมามีส้มตำอาหารประจำชาติประจำใจนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแล้วก็แกงนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างๆกินเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเนยจะพาเดินไปดูหมู่บ้านเดินเล่นรอบๆหมู่บ้านนะคะว่าเป็นอะไรยังไงนะคะมีอากาศดีมาหลายวันแล้วทุกคน 3-4 วันแล้วอากาศดีมากนะคะทำอะไรคะ
ตำส้มตำค่ะตำมะละกอค่ะ
<laughs> มาดูอาหารเรานะคะ ก๋วยเตี๋ยว ไอคนประเทศเขานะคะ ทุกคนเขาจะแยกขยะนะว่า อันนี้อาหารขยะเปียกนะ หรือว่ากระดาษหรือว่าเป็นพลาสติกนะคะเขาจะแยกนะไม่แบบ ไม่มั่วเหมือนบ้านเรานะคะ
Sowieso alles dort. Das sieht gut aus.
Und viele Schuhe.
เวลาคนฝรั่งเขามาบ้านเนี่ยเขาก็จะเอาของมาฝากกันนะคะ คือเป็นวัฒนธรรมที่ดีมาก เราไปบ้านคนอื่นเราก็ต้องเอาไปให้นะคะ ทุกคนคือ ดีมากในชอบวัฒนธรรมนี้มาก culture นี้คือ <laughs> ไปสวนกันค่ะ สีแดงๆเนี่ยเหมือนคลิปที่เนยไปเก็บเห็ดนะเห็นไหมมันจะมีต้นเนี้ยเต็มเลยเต็มป่าแต่อันนี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ จะเป็น เม็ดไงๆเบิ่มๆแบบนี้เลยนี่อุ้ยอันนี้ก็คือกินได้แล้วนี่คือเก็บมานิดนึงนะคะ ทุกคนก็นี่เลยโอ้ยมาอยู่ต่างประเทศอาจจะไม่ได้กินแบบผลไม้บ้านเรานะ แต่ก็มีเชอร์รี่อะไรเงี้ยให้กินเยอะแยะแต่ว่า บ่สะอ่อนยังดอกบ่สะอ่อนเลยนี่หมากอันแอปเปิลหมากอันนี้เจ้าของนะสะอ่อนบักลูกพุ่นเขาเจ้านี่เมียอยากรักจังเลยอ่ะอยากรักจังเลยอ่ะ
Zur Untersuchung? Ja.
Nicht, aber du, ne?
Ich trinke einen
Großen oder kleinen?
Einen kleinen, es gibt doch gar nicht. Man bekommt Fotos. Oh.
อันนี้เวลาจะ6 โมงกว่าแล้วนะคะ เราจะไปเดินเล่นนะคะ คนประเทศนี้ชอบเดินเล่น What? โอ้ยไหน Is mine.
Weil dort ist auch ein Korb.
คือร้านขายผักนะคะ ผลไม้ ขายผักขายดอกไม้ เล่นได้เหรอ What must do?
โอ้ Victoria. ขี้หมาน่ะนะโดนหมาเยี่ยว Ja.
ขี้หมา ขี้หมา เราเดินผ่านนะคะทุกคนอันนี้คือต้น ลูกพรุนนะคะอันนี้แอปเปิล oh my god ดู หล่นเต็มเลย แอปเปิลแล้วก็ต้นลูกพรุนนะคะ ดู โอ้เยอะมากใครเป็นสาวกแอปเปิลนี่คือถูกใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปเอาของเขามากินได้นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเป็นของที่เขาปลูกอุ้ยดู ลูกพรุนหมดเลยอู้เต็มเลยลูกพรุน ก็วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของเนยนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้เนยอายุครบ 21 ปีแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าหน้านี่อาจจะไปแบบ 30 40 อะไรเงี้ยวันนี้นะคะตื่นเต้นมากๆเนยกำลังจะไปดูคอนเสิร์ตที่เยอรมันนะคะ ทุกคนซึ่งตอนนี้มาตรการโควิดล็อกดาวน์ของเขาได้แบบคลายลงแล้วนะคะ เพราะว่าประชาชนได้ฉีดวัคซีนดีๆ แล้วนะคะก็วันนี้เราจะไปดูคอนเสิร์ตแต่ว่าเนยไม่รู้ว่าเนยจะเข้าได้ไหมเพราะว่าเนยฉีดไปแค่เข็มเดียวนะคะ ทุกคนก็ต้องไปรอนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ไปตรวจผลโควิดเลยนะคะ ก็ต้องลุ้นว่าจะเข้าได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้ก็อาจจะไม่มีคลิปนี้นะคะ
เกิดหลานหลานมักเนื้อถามว่าเอาอย่าง
เอาเค้กบอกกับบ่เอาเอายังก็บ่เอา
เอาเค้กบ่ก็บ่เอาเพิ่นว่า
เอาลาบกับตำบักหุ่ง
เออ
โอ้ มาดาวจอยดอยแลน โอ้
หนาวตอนนี้ใส่ไม่ได้
ห้องน้ำนะคะอดอัวค่ะอดอัว
เนี่ยครับประมาณกว่านี้
มีแก้วหนึ่งนะคะ แก้วสองมาแล้ว ตายรวด
หน่อย
เอาแล้วมาไป มาไป
แม่ ว่าคือมืดแค่
เอ้ยเอามาอีกอ่ะโยกชนะโยก
อันนั้นหัว
เฮ้ยแม่เนี่ย